หลังจากที่เรารู้วิธีการค้นหาราคาสินค้าของคู่แข่งแล้วนะครับ จากกรณีตัวอย่างที่ผมยกตัวอย่างว่าเป็นสินค้าคือเคส iPhone 6 เราเข้าไปที่ Google นะครับ แล้วก็พิมพ์นำหน้าด้วยคำว่าราคา ต่อท้ายด้วย keyword ของสินค้าเราก็คือเคส iPhone 6 เพียงเท่านี้นะครับ เราจะได้รายการสินค้านะครับที่อยู่บนเว็บไซต์ต่างๆครับ ที่ขายสินค้าเหมือนหรือใกล้เคียงกับเรา เพียงเท่านี้เราก็รู้แล้วครับว่าคู่แข่งเราขายราคาเท่าไหร่บ้าง สมมุติ ตัวอย่างนะครับ ผมอยากจะเข้าไปดูที่เว็บไซต์นี้ครับว่าเขาขายเจ้าเคส iPhone 6 เนี่ยราคาเท่าไหร่กันบ้าง คลิกเข้าไปดูครับ คลิกเข้าไปดูที่เคส iPhone 6 อีกทีหนึ่งนะครับ สมมุติอันนี้ผมต้องการดูเคส iPhone 6 Plus นะครับนี่ครับเราก็จะเจอราคาสินค้า ปรากฏพร้อมรายละเอียดสินค้าโดยละเอียดเลยครับ นี่ถือว่าเป็นเว็บไซต์ที่ดีมากเลยทีเดียวนะครับ ถ้าดูจากนี้เฉลี่ยนะครับ ก็ประมาณเคสละ 990 บาท นะครับ บางเคสก็จะพันกว่าบาท 700 บาท 790 600 บาทนะครับ 650 บาท แล้วแต่ลวดลายแล้วแต่วัสดุแล้วก็แล้วแต่ยี่ห้อด้วย นะครับ ทีนี้เรารู้ราคาของคู่แข่งแล้วครับ แล้วเราก็รู้แล้วว่าสินค้าที่เป็นเคส iPhone 6 ตอนนี้แนวโน้มกำลังมาแรงเลยครับกำลังมีคนต้องการค้นหา ต้องการซื้อใช้เยอะ แล้วยังไงต่อล่ะครับ ถ้าเราอยากจะขาย สินค้าที่เป็นเคส iPhone 6 ด้วยเช่นเดียวกัน แน่นอนครับ เราก็ต้องหาว่า แล้วเราจะซื้อจากซัพพลายเออร์ที่ไหนดี เราจะซื้อเคส iPhone 6 จากที่ไหนแล้วเอามาขายใน Facebook หรือเอามาขายในเว็บไซต์ของเราเอง แล้วให้มีกำไรมากครับ เว็บไซต์หนึ่งที่ผมจะแนะนำในวันนี้ครับ ก็คือเว็บไซต์ eBay ครับ เข้าไปที่ ebay.com เว็บไซต์ eBay นะครับ เป็นเว็บค้าปลีก ที่มีผู้ค้าจากทั่วโลกเลยครับ มาวางขายสินค้ากันให้เลือกซื้อกันหลากหลายมากมายเลยครับ ทำไมเว็บ eBay จึงเป็นที่นิยมนะครับ เพราะเว็บ eBay มีระบบ Buyer Protection ครับ ที่จะช่วยให้ผู้ซื้อเนี่ยมั่นใจได้เลยครับว่าถ้าคุณจ่ายเงินแล้ว คุณจะต้องได้สินค้า อย่างที่ต้องการแน่นอน แต่ถ้าเกิดปัญหา ไม่สามารถได้รับสินค้านะครับ คุณสามารถแจ้งทาง eBay เพื่อขอเงินคืนได้เต็มจำนวน 100% เลยครับทำให้ผู้ซื้อมั่นใจ ผู้ขายก็ขายได้อย่างสบายใจด้วยเช่นเดียวกันครับ ย้อนกลับมาดูครับ ถ้าเราต้องการจะซื้อเคส iPhone จากเว็บ eBay เว็บ eBay เนี่ยนะครับ เป็นเว็บค้าปลีก ฉะนั้นคุณสั่งซื้อสินค้าแค่เพียงชิ้นเดียว ผู้ขายก็สามารถส่งสินค้าให้คุณได้ถึงบ้านเลยครับ และถ้าต้องการจะหาเคส iPhone 6 ทำอย่างไรครับ ง่ายๆครับ เราก็ค้นหาด้วย keyword เช่นเดียวกันครับ แต่อันนี้ keyword จะต้องใช้เป็นภาษาอังกฤษครับ มาดูกันครับ เราก็ใส่เคส iPhone 6 นะครับ plus แล้วก็กด enter ครับ เพียงเท่านี้รายการสินค้าต่างๆ ก็จะปรากฏขึ้นมาครับ ที่เกี่ยวข้องกับ keyword คำว่าเคส iPhone 6 ครับ แต่ถ้าเราดูแบบนี้นะครับ จะค่อนข้างรายตาเลยทีเดียวแล้วเราก็ไม่รู้ว่าสินค้าชิ้นไหนถูก สินค้าชิ้นไหนแพง และอย่าลืมนะครับ อันนี้เนื่องจากผู้ขายอยู่ต่างประเทศครับ สินค้าบางรายการนอกจากจะมีค่าสินค้าแล้ว คุณยังจะต้องชำระค่าจัดส่งสินค้าด้วยเช่นเดียวกันครับ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะครับว่าสินค้าตัวไหนที่จัดส่งฟรีครับ แล้วเขาซื้อขายกันที่ราคาเท่าไหร่ ผมแนะนำเพิ่มเติมครับ หลังจากที่ค้นหาเสร็จแล้วนะครับ คุณเลื่อนหน้าจอลงมา แล้วดูทางด้านซ้ายมือตรงนี้เห็นไหมครับ มี 2 ปุ่มที่ผมอยากจะแนะนำให้ลองใช้เพิ่มดูครับ เพื่อทำให้การค้นหาของคุณมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ปุ่มแรกครับก็คือ Free Shipping ครับ คลิกตรงนี้ครับให้มีเครื่องหมายถูกอยู่ด้านหน้าครับ ผลการค้นหาของ eBay จะกรองมาให้คุณเห็นเฉพาะสินค้าที่ Free Shipping หรือจัดส่งฟรีเท่านั้นครับ ฉะนั้นราคาที่คุณเห็นอยู่ณตอนนี้นะครับ เป็นราคาสินค้ารวมค่าจัดส่งแล้วครับ ถึงบ้านเลยครับ อย่างเช่นชิ้นนี้ที่ผมชี้ให้ดูนะครับ สินค้าชิ้นนี้ราคาเคส iPhone ราคาเพียงแค่ 32 บาท 54 สตางค์ครับ ส่งฟรีถึงบ้านครับ เรียกว่าคุณจ่าย 32 บาทไม่มีค่าใช้จ่ายอื่นเพิ่มเติมแล้วครับ นอกจากนั้นนะครับยังมีอีกปุ่มหนึ่งที่ผมอยากจะให้ติ๊กเพิ่มครับ เพื่อจะได้รู้ว่าสุดท้ายแล้วสินค้าชิ้นนี้ถูกซื้อขายกันในราคาเท่าไหร่ก็คือปุ่ม Complete Listing ครับ ปุ่ม Complete Listing ตัวนี้นะครับ เมื่อคุณคลิกลงไปแล้วนะครับ รายการสินค้าที่ปรากฏขึ้นมาจะมีเฉพาะรายการสินค้าที่จบการซื้อขายแล้ว เสร็จสิ้นการซื้อขายแล้วครับ ฉะนั้นคุณจะได้เห็นราคาสุดท้ายของสินค้าตัวนั้นครับ และแน่นอนครับในการซื้อสินค้าเราต้องการซื้อสินค้าที่มีราคาถูก ใช่ไหมครับ และเราจะเลือกหาสินค้าราคาถูกได้อย่างไร เลื่อนไปดูด้านบนครับ ที่ด้านบนตรงนี้นะครับจะมี option ให้เราเลือกครับว่าเราต้องการเรียงผลการข้อมูลลักษณะแบบไหนครับ ตอนนี้เราต้องการเรียงผลการข้อมูลของสินค้าที่มีราคาถูกขึ้นก่อนครับ ฉะนั้นผมแนะนำให้เลือก option ที่ 2 ครับ price บวก shipping lowest first แปลว่าเอาสินค้าที่มีราคาสินค้ารวมค่าจัดส่งถูกที่สุดขึ้นก่อนครับ ผมคลิกลงไปเลยครับ เพียงเท่านี้ครับ คุณจะได้รายการสินค้าที่มีราคาถูกมาให้เลือกสรรเลยครับ สังเกตดูนะครับ ชิ้นนี้ครับ iPhone เคส iPhone 6 ชิ้นนี้นะครับ สีชมพู ราคาเพียงแค่ 33 สตางค์ครับ ส่งฟรีถึงบ้านครับ นี่คือราคาขายสุดท้ายแล้วนะครับ เพราะอันนี้คือ complete listing แล้วก็คือจบการซื้อขายเรียบร้อยแล้วเนี่ยครับ ถ้าคุณไล่ลงมาคุณจะเจอรายการสินค้าถูกๆมากมายเลยครับ อย่างเช่นอันนี้ครับ ตอนนี้ผมชอบมากเลยครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ไม่ถึง 1 บาทครับ ส่งฟรีถึงบ้านครับ ลองดูสิครับ เคส iPhone หน้าตาแบบนี้เอามาขายในเมืองไทย 150 บาทครับ บวกค่าส่งอีก 50 บาทครับ ส่งทั่วประเทศครับ เบ็ดเสร็จจบที่ 200 บาท ผมว่ายังไงก็มีคนซื้อครับ เพียงเท่านี้คุณเห็นโอกาสไหมฮะว่าจะสามารถทำเงินได้อย่างไรจาก e-commerce จากโลกออนไลน์ครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีขายของดีๆ ทุกคนครับ